ปิดท้ายของกีฬาวันนี้ด้วยสีสันนะครับโปรเมเอรียา จุฑานุกาลนะครับปีที่ผ่านมาผลงานของเขายอดเยี่ยมมากกว่ามาถึง ห้า แชมป์ด้วยกันนะครับประกอบไปด้วย สี่ แชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์และก็ หนึ่ง แชมป์ในระดับเมเจอร์ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ในการฝึกซ้อมที่ประเทศสหรัฐอเมริกามีการโพสต์คลิปวิดีโอครับผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับโปรเมเอรียา จุฑานุกาลนะครับได้มีการโพสต์ Facebook ในการฝึกซ้อม ในคลิปนี้ก็มีตนเองแล้วก็พี่สาวด้วยนะครับพี่สาวก็คือโปรโม โมริยาจุฑานุกาลนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับเพื่อเตรียมลงแข่งขันศึกกอล์ฟ แอล พี จี เอ ทัวร์รายการต่อไปสัปดาห์หน้านะครับในศึกรายการ ฮันดะ ออสเตรเลียน โอเพ่น ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ส่วนสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นรายการใหญ่ในเมืองไทยเลยนะครับโปรเมจะลงทำการแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand ชิงรางวัล หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐที่พัทยานะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ติดตามเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจนักกีฬาของไทยเรากันได้นะครับปีนี้คาดการณ์ว่าน้องโปรเมเองเนี่ยน่าจะมีสถิติที่ดีมากกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ